Honda CHALY รถปี 1997 จัดทรงมาใหม่ ทรงเนี้ยยุ่นจ๋าๆเลย คันนี้ลงเครื่องลายฟ้าแล้วสาดมือซะด้วย 29,500 บาทเท่านั้นนะครับ จัดไป 29,000 เท่านั้นไป ไม่รู้จะเอายังไงดีถามคนดูเลยนะเท่วะเท่อะ โอ้ยเท่ สวัสดีครับ พบกับร้าน ARM UTCC อีกแล้วนะครับผม วันนี้แล้วทางร้านจะขอนำเสนอนะครับสำหรับเจ้า Honda CHALY รถปี 1997 จัดทรงมาใหม่ ทรงเนี้ยยุ่นจ๋าๆเลย คันนี้ลงเครื่องลายฟ้าแล้วสาดมือซะด้วย จัดทรงยุ่นจัดยังไง คันนี้เป็นตัวไฟต่ำนะ ไฟล่างล้ออ้วนๆเลยนี่ล้อ 10 นิ้วแต่ว่าเป็นล้อผ่านะครับ แล้วก็จัดทรงมาอ้วนแต๊ดเลยอ้วนๆเตี้ยๆตามสไตล์เลย ก็คือจัดทรงใหม่หมดเลยอะแฮนด์แต่งกันสะบัดข้อแต่งเบาะ เอางี้กว่า เดิมแค่โครงนะครับทุกคน <laughs> พูดอย่างนี้ก็ได้นะ แต่งกันหมดเลยอะแต่งทุกอย่างเลยโชคเชิกจัดทรงมาใหม่ เพราะว่าเราจะเอาให้มันอ้วนๆป้อมๆนะ ดูรอบคันแล้วหล่อว่ะ คันนี้ตัดมือนะตัดมือ โอ้ผมลืมบอกไป คันนี้ไม่มีเอกสารนะครับ เป็นทำสัญญาซื้อขายให้ เพราะว่าเป็นรถเก่า 50 cc ไม่มีเอกสารอยู่แล้วทำการสตาร์ทเลยฮะ สวิตช์อยู่นี่ กุญแจ จิ้ม นิ้วเดียว ระบบไฟติดครบนะคันนี้ เครื่องนี่ไม่มีผุ สีสวย เหมือนก็ทำมาแล้วจอดอะ อุ้ยมีแต่ด้วยอะ แต่เขาไปแอบอยู่ตรงไหนวะเนี่ย นี่มาดูระบบไฟต่างๆกันบ้างครับ ครบ นี่ไฟหน้าอยู่ไหนเนี่ย สูงต่ำ นี่เป็นไง เฟี้ยว นี่ดูท้ายหลังวืบ วืบ ไฟเบรกวืบนี่ติดครบ ก็คือเขาจัดทรงมาเตี้ยเดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องก่อนเขาจัดมาเตี้ยไงนะเตี้ยจนแบบเอามือผลัก <laughs> มือผลักล้มเลยอะเตี้ยเตี้ยเตี้ยจริงขาตั้งคู่ก็มีแต่เราไม่ขึ้นนะคือเราทรงไม่สวยฮะให้ดิ ต้องช่วยกันอยู่มันทุกคน <laughs> จัดไปครับสำหรับเจ้า Honda CHALY รถปี 1997 คันนี้เป็นเอกสารสัญญาซื้อขายของทางร้านนะครับ ผมจะขอเปิดราคาอยู่ที่ 29,500 บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าจัดใหม่บอกเลยราคาแพงกว่านี้แน่นอน แน่นอนผมไปดูราคามาแล้ว จัดทรงแบบนี้เลยนะ 50,000 กว่า ราคาเริ่มแล้วนี่มาจัดทรงแล้ว ทรงแบบนี้มาแล้วสวยเลยนะ สงสัยตรงไหนนะ โทรมาสอบถามกันได้นะครับ 089-121-8309 ผมอาร์มจากร้านอาร์ม UTCC นิรสาย รถอยู่สมุทรสาครพระราม 2 ใกล้กับวัดสามบรรท้ายนอสิงห์นะครับ ถ้ามาไม่ถูกยังไงปักหมุดมาเลย ร้าน ARM UTCC ฝากช่องทางการติดต่อใหม่ของเราด้วย Line @armutcc ถ้าชอบคลิปนี้สนับสนุนร้านเล็กๆของเรา รบกวนไลค์แชร์ Subscribe ให้ ARM UTCC ด้วยนะครับ ARM UTCC ร้านเล็ก service ใหญ่ เช่นเคย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ